คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าคู่รักคู่นี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่เคยเป็นข่าวโด่งดังนะคะสำหรับเต๋าสมชายแล้วก็นัทมีเรียค่ะที่ต่างคนก็ต้องบอกว่ามาจากต่างค่ายเพลงแล้วก็เป็นค่ายที่เป็นคู่แข่งกันด้วยค่ะแต่ด้านคุณผู้ชมคะได้มีการมาปลูกต้นรักกันนะคะจนนำไปสู่การแต่งงานแต่เพียงไม่นานค่ะเต๋าแล้วก็นัทเนี่ยก็มีอันต้องแยกจากกันนะคะพร้อมกับที่ตอนนั้นเนี่ยนัทเองก็มีการออกอัลบั้มใหม่ค่ะโปรโมทเพลงดังอย่างรักไม่ช่วยอะไรนะคะจนทำให้หลายคนมองว่าเพลงนี้แหละที่มีการแต่งให้กับการเลิกลาของทั้งคู่นะคะแล้วในงาน Grammy เอ็กซ์ อาร์ เอส ค่ะคอนเสิร์ตรวมศิลปิน Grammy แล้วก็ อาร์ เอส นะคะก็ถึงคราวที่เต๋าแล้วก็นัทเนี่ยจะได้มีการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะทำเอาคอนเสิร์ตแทบจะแตกเลยนะคะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยได้มีการมาร้องเพลงพร้อมกันหลังจากที่ร้องจบค่ะนัทก็บอกว่าเพลงนี้เนี่ยมันก็ยี่สิบกว่าปีแล้วเป็นเพลงที่แต่งให้เต๋าโดยเฉพาะเลยเต๋าเองก็บอกว่าตัวเองก็รอฟังนัทร้องเนี่ยมายี่สิบปีแล้วเหมือนกันพร้อมกับมีการโผกอดเข้าหากันค่ะผู้ชมคะแล้วเต๋าเองเนี่ยก็ร้องเพลงที่แต่งให้นัทนั่นก็คือเพลงโลกทั้งใบให้นายคนเดียวค่ะล่าสุดนะคะบอกเลยว่ายุ้ยอัฐมาศค่ะออกมาเคลื่อนไหวหลังจากที่เต๋าสมชายแล้วก็นัทมีเรียกอดกันกลางคอนเสิร์ตนะคะยุ้ยเนี่ยเป็นภรรยาของเต๋าค่ะออกมาโพสต์รูปภาพที่เป็นเต๋าสมชายกับนัทมีเรียเนี่ยกอดกันพร้อมกับระบุว่าซาบซึ้งตรึงใจกับมิตรภาพและความรู้สึกดีๆแล้วก็มีทางด้านของนุกสุธิดาค่ะเข้ามาคอมเมนต์ด้วยบอกว่ารักนะคะแล้วอีกหนึ่งโพสต์ค่ะยุ้ยอัฐมาศเนี่ยก็โพสต์รูปภาพของเต๋าสมชายแล้วก็นัทมีเรียอีกเช่นเดียวกันพร้อมกับมีการระบุแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษค่ะบอกว่า music is what feeling sound like นะคะเรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพที่ดีแล้วก็เป็นมิตรภาพที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะ